แผ่นพงแผ่นเพจอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหรถสวยนะครับ เอาไงว่า สองจุดสี่ V ขับ สี่ หายากนะครับ หายากแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ด้านหลังนะท่านผู้ชมเห็นไหมตัวนี้จะเป็นโช้คพร้อมสปริงนะครับท่านผู้ชมนะโช้คหลังนี่ก็บอกใหญ่ๆนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมบอกเลยว่าพร้อมใช้งาน รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ตบิ๊กคาร์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด วันนี้นะครับ รถที่อยู่ด้านข้างของผมเนี่ยเป็นรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดสี่ V สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคันนี้เป็นรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ จะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี ใสๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นไฮโดรเจนนะครับท่านผู้ชมนะกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมโลโก้โครเมียมใหญ่ๆมาให้ตะแกรงกันชนมีเพื่อระบายความร้อน เราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ จะมาด้วยขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทั้งสี่เส้นเลย ดอกนี่เหลือลึกๆเลยครับท่านผู้ชมนะใช้ได้อีกยาวนะครับท่านผู้ชมนะช่วงล่างนี่ดูดีแน่นอนนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะ ตรงนี้นี่ครับแล้วก็มาพร้อมกับคิ้วนะครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับท่านผู้ชม ด้านข้างก็จะมีบันไดข้างมาให้นะครับอ่าเห็นไหมราวหลังคานะครับราวหลังคาสีเทาเอาไว้ติดแหลกหลังคานะครับ ตรงนี้ คิ้วกันสาดนะครับ Fortuner รอบคันนะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างสีจตุรสนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง แอล อี ดี นี่คิ้วลิ้นน้ำตัวนอกรอบคันนี่เป็นโครเมียมนะครับ มือเปิดนะครับกันรอยเป็นโครเมียมนะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เรามาดูโครงสร้างกันครับนะ เปิดมาแล้วภายในนะครับเห็นแผงประตูนะครับ แผงประตูนี้เป็น two-tone นะครับ สีดำกับสีน้ำตาลนะครับ ประตูประตูเดิมนะครับ ดูเม็ดอาร์คนี่ครับอ่าเป็นไงล่ะ มาดูโครงสร้างรถคันนี้กันเลยนะครับนี่ โครงสร้างนะครับเม็ดองค์เม็ดอาร์คนี่เรียงเม็ดทุกจุดนะครับท่านผู้ชม รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพนี้นะครับ เหมือนกับรถป้ายแดงนะครับ รถคันนี้นะ ราคาก็จับต้องได้แน่นอนนะครับอ่ะนี่มาดูนี่ครับ นี่ประตูหลังเหมือนกันครับ เหมือนกับประตูหน้าครับ เป็น two-tone ครับแผงประตูกิฟนะ ไม่มีรอยขีดข่วนประตูเดิมนะครับ ตรงนี้ฮะอ่า โครงสร้างนี่ครับเห็นไหม สวยนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับท่านผู้ชม เราไม่เอารถที่เกิดอุบัติเหตุมาขายให้ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับอ่าเพราะว่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมซื้อไปนะครับมันเสียนะครับมันเสียอาชีพเซลล์เลยนะครับนี่ครับตัวปีสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วครับล้อแม็กนี่สวยนะครับไม่มีรอยนะครับคัสซีนี่สวยนะครับไม่เป็นสนิมนะ เรามาดูด้านท้ายกันนะ ด้านท้ายนี่ก็มาพร้อมสปอยเลอร์นะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับคิ้วลิ้นน้ำตัวนอกโครเมียมนะที่ผมบอกว่ารอบคันนะครับก้านปัดน้ำฝนหลังนะครับคิ้วคาดฝาท้าย Fortuner เป็นโครเมียมนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็นี่โลโก้ Sigma โฟร์ นะครับบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นตัวขับสี่นะฮะตรงนี้นะสังเกตง่ายๆนะครับตัว สองจุดสี่ นะครับหรือว่า สองพันสี่ นะครับจะไม่มีโลโก้บอกนะถ้าเกิดเป็นตัว สองพันแปด นะครับจะมีโลโก้ สองพันแปด บอกนะครับ ในกันชนนะครับก็จะมีไฟทับทิมซ้ายขวามาให้นะครับมีฝาครอบใต้กันชนมาให้นะครับตรงนี้ยางอะไหล่มีครบนะครับ ตัวนี้เป็นตัว V นะครับฝาท้ายของเขาจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเห็นไหม ตัวนี้ ผมเปิดฝาท้ายมาแล้วนะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูว่ารถท้ายเดิมดูกันอย่างไรครับดูกันที่หัวน็อตเลยครับ หัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับนะเห็นไหมเม็ดอาร์คฝาท้ายนี่ก็เป็นเม็ดอาร์คเดิมนะครับไม่มีการต่อเม็ดอาร์คใหม่นะครับตรงนี้เห็นไหมสวยๆนะครับนี่เห็นไหมน็อตอ่าน็อตโช้คฝาท้ายนี่ก็เป็นน็อตเดิมนะครับไม่มีการขยับนะเห็นไหมท่านผู้ชมนะผมบอกผมบอกเลยว่ารถคันนี้ท้ายเดิมแน่นอน และด้านท้ายนี่ครับเขาก็ทำไว้เป็นสัดส่วนนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นชุดอุปกรณ์ที่เก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินนะครับเป็นพวกแม่แรงพวกบล็อกถอดล้ออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะฮะอ่าท่านผู้ชมเห็นไหม การพับเบาะนะครับหรือว่าการแขวนเบาะของ Fortuner เนี่ยง่ายมากนะครับแค่เราดึงแค่ตรงนี้นะครับดึงแค่ตรงนี้นะครับปึ๊บมาเบาะมันก็จะพับแล้วก็ออกมาลักษณะนี้ครับเห็นไหม แล้วเราก็แขวนลักษณะนี้ครับทำเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับมันจะได้ลักษณะนี้นะ ปึ๊บนี่ฮะง่ายๆครับเบา ไม่หนักครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาเบาะลงนะครับเพราะต้องทำรีวิวต่อตรงนี้อ่านี่เห็นไหมปึ๊บ ง่ายๆครับ ครับอ่า ยังไงล่ะไปเดี๋ยวเราไปดู ด้านซ้ายกันต่อนะครับนี่ ด้านซ้ายเนี่ยอ่ะฮะผมเปิดมาแล้วผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะตัวเนี้ย น้ำมันของเขานะครับเติมน้ำมันดีเซลนะครับ บี เจ็ด ได้หมดนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ฮะ รถสวยๆนะครับเห็นไหมสวยๆเลยอ่า แล้วก็ ล้อมงล้อแม็กนี่ก็สวยนะครับไม่มีรอยเบียดนะครับคัดทรงคัสซีสวยแน่นอนนะครับตรงนี้เห็นไหม รถทุกคันนะครับที่ผมมาทำคลิปอะทำรีวิวอะท่านผู้ชมสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับว่ารถมันสวยจริงนะครับตรงนี้อ่ะแผงประตูนี่สวยนะครับเห็นไหมไม่มีรอยขีดข่วนนวมนี่ไม่ยุบเลยนะครับนี่ โครงสร้างนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนี่เดิมทุกจุดเลยนะครับเห็นไหม อ่าที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยครับมันเป็นจาระบีของ ยางกระดูกงูนะครับตรงนี้อ่า สวยๆเลย อ่าฮะ นี่ครับเห็นไหม กริบทุกจุดนะครับเดิมทุกจุดนะครับหัวนงหัวน็อตนี่ไม่มีการขยับนะครับหัวน็อตบานพับประตูนี้ก็เป็นหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับนะครับเห็นไหมข้างบนล่างเลยตรงนี้โอ้โหสวยจริงครับสวยจริงนี่เห็นไหม โครงโครงสร้างนะครับ สวยมาก ตรงนี้อ่า เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูรอบคันแล้วนะครับดูโครงสร้างด้านท้ายแล้วนะครับดูโครงสร้างของประตูทั้งสี่บานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูภายใต้ฝาโปรงหน้านะครับว่าผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วเนี่ยเฮ้ยน็อตฝาโปรงมันจะขยับไหม ชิ้นส่วนอะไรจะเป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับผมก็ว้าวเลยอ่าว้าวเลยว้าวเพราะอะไรนี่ครับรถแม่งเดิมจริงนะหัวนงหัวน็อตนี่ครับไม่มีขยับนะครับ ฝาโปรงหน้าเดิมมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับเม็ดโอเม็ดอาร์คเดิมนะครับจากโรงงานเลยฝาโปรงหน้านี่บางๆเลยนะครับบางๆเลยนะคานรับไฟหน้าต่างๆเนี่ยเป็นคานเดิมเลยครับท่านผู้ชมนะหัวนงหัวน็อตนี่ไม่มีขยับนะครับนี่คานรับไฟใหญ่หน้าขวามี อาร์ อยู่นะครับเห็นไหมคานหน้าตรงนี้มาคานเดิมเลยนะครับคานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายมี แอล อยู่นะครับหัวน็อตสังเกตง่ายๆนะครับไม่มีขยับนะครับท่านผู้ชมนะแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมหัวน็อตสวยนะครับ มาดูชิ้นส่วนอะไหล่ดีว่าชิ้นส่วนจะเป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมไหมนี่ ผมจะสังเกตเลยจุดสังเกตง่ายๆเลย รถที่มันไม่ใช่รถเดิมนะครับ เจ้าของเดิมอ่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นท่อแทนท่อแคทนะครับเห็นไหมแล้วเขาก็จะเอาท่อแคทไปขายนะครับแต่ตัวนี้เป็นท่อแคทเดิมนะครับไม่มีการตัดหรือว่าเอาท่อแทนแคทมาใส่นะครับเป็นรถเดิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ แล้วอย่างรถคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าทั้งแรงทั้งประหยัดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับว่าภายในห้องโดยสารแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามจะมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดมาเห็นภายในห้องโดยสารของ Fortuner คันนี้นะครับผมบอกเลยว่า ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นเบาะนะครับหนังสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมนะจะเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับท่านผู้ชมนะตรงเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็จะมีระบบ safety นะเป็น เอส อาร์ เอส Airbag ตรงเบาะคู่หน้าด้วยโอ้โหบอกเลยว่าโตโยต้าออกแบบมาเรื่องระบบความปลอดภัยนี่ครบครันแน่นอนนะครับตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู กันนะครับว่ารถเดิมดูอย่างไรนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ อ่าฮะอันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับกุญแจมีดอกเดียวนะครับกุญแจมีดอกเดียว ลูกค้าเก่าให้มาดอกเดียวนะครับตรงนี้อ่ะ เรามาฟังเสียงกันก่อนเลยครับว่ารถมันเดิมจริงไหม นี่ครับเป็นรถเดิมๆเลยครับท่านผู้ชมนะโอ้อัตรารอบเครื่องเนี่ยก็ สี่พัน รอบนะครับตรงนี้เบิ้ลแบบนี้นะครับอ่ะ เรามาดู option กันเลยตรงพวงมาลัยนี่ก็เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับแล้วก็มีลายไม้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ตรงพวงมาลัยก็จะมี multifunction traction control นะครับ Adaptive Cruise Control Paddle Shift นะครับตรงนี้สามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอ่าฮะตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกไป Paddle Shift ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะไปสาธิตว่า Paddle Shift ใช้งานได้ปกติจริงไหมตอนที่ไป test drive นะครับระบบไฟใหญ่หน้าเป็นออโต้นะครับไฟใหญ่หน้าเป็นออโต้ก้านปัดน้ำฝนเนี่ยเป็น manual อยู่นะครับท่านผู้ชมระบบหน้าจอนะเป็น ที เอฟ ที นะครับเห็นไหมหลอดไฟของเขานะครับหน้าสวยๆนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ใช้งานมาแล้ว เก้าหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรอ่าแล้วก็หน้าจอนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับสามารถรองรับ เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้ ซี ดี ได้ ดี วี ดี ได้นะครับแล้วก็มี Apple CarPlay ต่างๆ Android Auto นะครับแล้วก็เชื่อมต่อมี Google Map มาให้ครบเลยนะครับท่านผู้ชมนะมี Google Map ด้วยระบบ Stereo Surround แน่นอนนะครับตรงนี้นะครับระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้ยังไม่ใช่แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับตรงนี้อ่ะอิเล็กทรอนิกส์ก็มีช่องเสียบ power outlet นะครับเห็นไหมแล้วก็ ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับมีครบนะแล้วก็โหมดที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นโหมดลงที่ลาดชันนะครับตรงนี้เป็นโหมดขับสี่นะครับโหมดขับสี่ตรงนี้ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องจอดรถนะครับเวลาเข้าโหมดขับสี่แล้วว่าเราขับรถไปเนี่ยความเร็วไม่เกินร้อยนะครับหรือว่าเก้าสิบเนี่ยเราสามารถปรับเป็นโหมดขับสี่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะฮะโหมดที่เพิ่มเข้ามาก็มีโหมด Eco Mode นะครับนะ Power Mode นะครับตรงนี้อ่าตรงนี้เท่ากับโหมดประหยัดพลังงานโหมดสปอร์ตนะครับตรงนี้โหมดการลื่นไถลนะครับ Under Stop นะครับมีมาให้นะครับ อุปกรณ์หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักพักแขนช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับเห็นไหมที่วางแก้วตรงคอนโซลเกียร์นี่ครับนะเป็นลายไม้นะครับเห็นไหมสวยๆเลยตรงนี้แล้วก็ที่วางแก้วตรงแผงประตูที่วางแก้วตรงคอนโซลมีไม้นะครับนะตรงนี้ อ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็น cool box นะครับ ช่องเก็บความเย็นนะครับตรงนี้อ่าใช้ความเย็นจากแอร์นะครับเพื่อมาหล่อเลี้ยงตรงนี้นะครับอ่า มาดูเก๊ะกันเลยครับตรงนี้ก็เป็นเก๊ะเก็บของนะครับตรงเก๊ะเก็บของก็มีพวกเอกสารต่างๆนะครับรถคันนี้นะครับอ่ะ ผมให้ดูสำเนารถก่อนนะครับรถคันนี้นะครับเลขตัวถังแล้วเลขตัวรถนะครับเป็น เอ็ม อาร์ ศูนย์ เอช บี นะครับ สาม เอฟ เอส ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ห้าสองศูนย์ศูนย์แปด นะครับตรงนี้นะครับเลขเครื่องตรงนี้เป็น สอง จี ดี นะครับ สี่ สอง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า นะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่าผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับอ่าเอาง่ายว่ารถจดใหม่นะครับรถตัดต่อมานะครับเราไม่ซื้อมาขายแน่นอนนะครับเพราะว่า มันมีผลกระทบต่อการจัดไฟแนนซ์นะครับท่านผู้ชมนะรถที่เปลี่ยนสีมาหรือว่ารถกลับสีมาเราก็ไม่รับซื้อนะครับท่านผู้ชมนะรถทุกคันที่เราเอามาขายเนี่ยเป็นรถที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะผ้าหลังคานี่ฮะรถปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยกริบเลยนะครับไม่เป็นขุยด้วยนะครับม่านบังแดดนะครับมีกระจกมีไฟซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้ ไฟอ่านแผนที่นะครับเห็นไหมเป็น แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมนะกล้องเก็บแว่นนี่ก็ขาไม่หักนะครับผมบอกเลยว่าครบๆเลยแล้วก็ย้อนกลับมาตรงระบบ เอส อาร์ เอส หรือว่าระบบ safety นะครับรถคันนี้นะครับมี เอส อาร์ เอส Airbag ทั้งหมดเจ็ดจุดนะครับเจ็ดจุดเลยคู่หน้านะครับเสาประตูนะครับตรงเบาะนะครับแล้วก็เสาเอด้านหลังนะครับเจ็ดจุดแล้วตรงพวงมาลัยด้วยโอ้โหครบๆเลยครบๆเลยไปเดี๋ยวเราเข้ามานั่งห้องโดยสารแถวที่สองแถวที่สามกันนะครับเข้าไปแล้วมันมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไร ไปดูกันครับห้องโดยสารแถวที่สองนะครับท่านผู้ชมนะผมจะสาธิตการสไลด์เบาะให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับว่าเบาะสไลด์เข้าออกแบบนี้ได้นะครับได้ทั้งสองตัวนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งเลย ขึ้นไปนั่งก่อนเลยครับท่านผู้ชมนะนี่ ขึ้นง่ายครับแค่เหยียบบันไดข้างก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองได้เลยนะครับนะ ตรงภายในห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแม่มาดูกันนี่ครับก็จะมีพนักเท้าแขนนะครับ ที่วางแก้วนะครับมีมาให้นะครับที่วางแก้วตรงแผงประตูซ้ายขวามีมาให้นะ นี่ช่องเสียบ power outlet อ่ามีมาให้ครับ ช่องแปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านมีมาให้ครบๆเลยนะครับแล้วก็ที่เก็บเอกสารหลังเบาะมีมาให้ แอร์นะเป็นแอร์สามแถวนะครับตรงนี้เป็นตู้ control แอร์แถวที่สองนะครับนี่ไหม เร่ง speed พัดลมได้นะครับตรงนี้ auto ได้ off ได้ครับจากตู้ control ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหครบเลยครบเลยนะตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็มีมือจับนะครับซ้ายขวามีมาให้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปภายในห้องโดยสารแถวที่สามแถวที่สามดีกว่านะครับว่า ขึ้นอย่างไรนะครับเข้าไปนั่งแล้วจะรู้สึกอย่างไรนะครับดูกันเลย การขึ้นห้องโดยสารแถวที่สามเราไม่ต้องสไลด์เบาะนะครับเราง้างเบาะนี้เลยครับเบาะมันก็จะดีดเป็นลักษณะนี้นะครับเราก็เหยียบบันไดข้างนะครับก้าวเข้ามาลักษณะนี้นี่ ก็มาลักษณะนี้นะครับเห็นไหม ก้าวมาแล้วหายมาเข้ามาแล้วขึ้นง่ายนะครับนะผมเข้ามาแล้วท่านผู้ชมมาเห็นว่าผมหลังตรงนะครับเบาะมันสามารถปรับได้งี้เลยครับเห็นไหม ปรับได้ลักษณะนี้เลย headroom ผมเหลือนะครับ legroom ผมเหลือ ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับขึ้นง่ายลงง่ายแน่นอนท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดนะครับท่านผู้ชมนะเขาออกแบบมาได้ลงตัวมากๆนะครับท่านผู้ชมนะนี่แอร์แถวที่สามก็เย็นโอ้โหเย็นฉ่ำเลยนะครับเย็นฉ่ำเลยนี่มีมือจงมือจับนะครับมีครบเลยครับตรงนี้ ที่วางของต่างมีมาครบเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ยังไงนะครับยังไงนะครับท่านผู้ชมนะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวแบรนด์หลักนะครับอ่าแบรนด์หลักๆเลยอย่าง Toyota อย่างเงี้ยผมแนะนำเป็น TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ V นะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี สีขาวคนนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเอาง่ายว่า สองจุดสี่ V ขับ สี่ หายากนะครับหายากแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะก่อนจะปิดคลิปหรือว่าก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะเอารถคันนี้ดูช่วงล่างเอารถขึ้นฮอยดูช่วงล่างเลยว่าช่วงล่างพวกลูกหมากโช้คสปริงมันยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไหมแล้วก็พาท่านผู้ชมนะไป test drive ไปไปดูกันเรามาดูช่วงล่างนะฮะของ TOYOTA FORTUNER ปี สองพันสิบเจ็ด ขับสี่กันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างรถปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยสภาพมันจะพร้อมใช้ไหมนะครับเริ่มต้นจากด้านหลังนะครับด้านหลังนะท่านผู้ชมเห็นไหมตัวนี้จะเป็นโช้คพร้อมสปริงนะครับท่านผู้ชมนะโช้คหลังนี่ก็บอกใหญ่ๆนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมผมบอกเลยว่าพร้อมใช้งาน สปริงนี่นะครับเป็นสปริงเดิมนะครับไม่ได้มีการจัดทรงไม่มีการตัดสปริงแน่นอนนะสปริงเดิมไม่ล้าแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับชุดเหล็กกันโคลงนะครับชุดเหล็กกันโคลงนี้ก็จะมาพร้อมกับลูกหมากกันโคลงด้านหลังนะครับ ไว้สำหรับช่วยซับแรงการกระแทกนะครับหลังจากโช้คกับสปริงแล้วตรงนี้นะครับจะมีชุดเหล็กกันโคลงด้วยนะครับอ่ะมาดูช่วงล่างด้านหน้านะครับช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างลูกหมากต่างๆนะครับอ่ะเพราะด้านหน้าเนี่ยจะมีลูกหมากกันโคลงนะครับหรือว่าชุดเหล็กกันโคลงด้านหน้ามาด้วยนะครับผมบอกเลยว่ามันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดนะครับท่านผู้ชมนะบูชต่างๆนี่ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับไม่ฉีกไม่ขาดยางหุ้มเพลานี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะสังเกตง่ายๆถ้ายางหุ้มเพลามันขาดนะครับอ่าจระบีหรือว่าโมลิแลนนะครับมันจะปิ้นออกมานะครับบอกเลยว่าอันนี้ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะสังเกตดูง่ายซ้ายขวาเนี่ยเหมือนกันเลยครับอ่ามันสภาพต่างๆเนี่ยอยู่แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะผมพาท่านผู้ชมมาดูช่วงล่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะไป test drive นะครับว่าเฮ้ยช่วงล่างมันจะดีเหมือนที่ผมพูดไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป test drive นะครับวันนี้วันนี้จะไม่มีการโดดคอสะพานนะครับวันนี้นะจะลงที่ระดับต่ำอย่างเดียวนะครับวันนี้นะครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าลงแบบไม่มีการเบรกเนี่ยช่วงล่างมันจะดีขนาดไหนนะครับนี่ครับสังเกตดูง่ายครับตรงนี้นะครับผมลงมาเลยครับ นี่ครับ เนี่ยผมลงมาอย่างนี้เลย ผมบอกเลยว่าช่วงล่างดีนะครับถ้าเกิดลงมาแรงๆอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมถ้าเกิดช่วงล่างไม่ดีนะครับมันจะดังกุ๊กกักกุ๊กกักแล้วนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้ช่วงล่างดีแน่นอนครับมาดูอัตราเร่งครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับตัวนี้อ่า สองจุดสี่ ขับสี่นะครับผมบอกเลยว่าอัตราเร่งดีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับคันนี้ท่านผู้ชมช่วงล่างดีแน่นอนนะครับอัตราเร่งดีแน่นอนนะครับมา เดี๋ยวผมจะสาธิตอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันดีจริงนะครับนะตรงนี้ พร้อมกับการใช้ Paddle Shift ให้ท่านผู้ชมดูด้วยว่า Paddle Shift มันใช้งานได้จริงนะตรงนี้ไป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 อันนี้ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะ Paddle Shift นะครับปึ๊บอ่าสาม สี่ห้าหกนะครับว่าเป็นหก speed นะรถเนี่ยลงนี้ปกตินะครับอ่าเพิ่มปกติลดปกติผมบอกเลยว่า Paddle Shift ใช้งานได้ปกตินะครับอ่าเดี๋ยวเราไปฟัง สรุปแล้วไปฟังราคากันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้ผมจะเอา TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดสี่ V สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเจ็ด มาขายเท่าไหร่ไปครับท่านผู้ชมเป็นยังไงล่ะ ผมพาท่านผู้ชมนะครับ ดูรถรอบคันนะครับ ทั้งภายนอกภายใน body อ่า test drive นะครับ ดูช่วงล่างแล้วอ่าเราฟังราคาดีกว่าครับ ว่าวันนี้ผมจะเอา TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดสี่ V สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเจ็ด มาขายเท่าไหร่นะครับ นี่ วันนี้นะครับ ผมบอกเลยวันนี้ผมเอามาขายในราคา เก้าแสน นะครับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า เก้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครจะออกรถนะครับ กดเบอร์ผมเลย ศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดหก หกห้าเก้าแปด หรือช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านล่างนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเงื่อนไขไฟแนนซ์ปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนอย่างแรงนะ ใครที่มีเครดิตนะครับ ใครที่มีเครดิตดาวน์เริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับอาชีพของลูกค้านะครับท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ฟรีดาวน์ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับท่านผู้ชมนะ ค่อนข้างที่จะลำบากเลยอ่ะ เอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมสงสัยหรือว่าอยากจะออกรถกดเบอร์ผมอย่างเดียวเลย ศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดหก หกห้าเก้าแปด ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะรุ่นไหนมานำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.